สวัสดีครับนักเรียนสำหรับวันนี้เราก็มาทำความรู้จักกับสัญลักษณ์ของผังงานกันนะครับ และก็สำหรับเนื้อหาสาระในคลิปนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย ความหมายและประเภทของผังงานนะครับ และก็จะประกอบไปด้วยสัญลักษณ์ในการเขียนผังงานทั้ง 11 สัญลักษณ์นะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย 1. สัญลักษณ์เริ่มต้นและจบ 2. สัญลักษณ์การรับและแสดงผลข้อมูล 3. สัญลักษณ์การรับข้อมูล 4. สัญลักษณ์การตัดสินใจ 5. สัญลักษณ์แสดงผลออกทางหน้าจอ 6. สัญลักษณ์แสดงผลออกทางเครื่องพิมพ์ 7. สัญลักษณ์การปฏิบัติงาน 8. สัญลักษณ์การปฏิบัติงานย่อย 9. สัญลักษณ์จุดเชื่อมต่อ 10. สัญลักษณ์จุดเชื่อมต่อหน้ากระดาษ และ 11 สัญลักษณ์ทิศทางนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของผังงานกันก่อนนะครับ สำหรับผังงานคือแผนภาพที่มีการใช้สัญลักษณ์รูปภาพและลูกศรที่แสดงถึงขั้นตอนการทำงานของโปรแกรม หรือระบบทีละขั้นตอนนะครับ ซึ่งรวมไปถึงทิศทางการไหลของข้อมูลตั้งแต่แรกจนได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการนะครับ โดยประเภทของผังงานนะครับ ก็จะสามารถแบ่งออกได้เป็น 2 ประเภทนะครับ 1 ก็คือผังงานระบบครับ System Flowchart นะครับ คือผังงานที่แสดงขั้นตอนการทำงานในระบบอย่างกว้างๆ แต่ไม่เจาะจงในระบบงานย่อยนะครับ 2. ผังงานโปรแกรม Program Flowchart นะครับ คือผังงานที่แสดงถึงขั้นตอนในการทำงานของโปรแกรม ตั้งแต่รับข้อมูล คำนวณ จนถึงการแสดงผลลัพธ์นะครับ ต่อไปเรามาดูสัญลักษณ์ในการเขียนผังงานนะครับสำหรับสัญลักษณ์ที่1นะครับ ได้แก่สัญลักษณ์เริ่มต้นและจบนะครับ ซึ่งสัญลักษณ์นี้นะครับ ทั้งการเริ่มต้นและจบนั้นจะใช้สัญลักษณ์ที่มีรูปแบบเดียวกันนี้นะครับ ซึ่งภาษาอังกฤษนะครับจะเรียกว่าสัญลักษณ์ Terminator นะครับ มีความหมายก็คือแทนจุดเริ่มต้นและจบของโปรแกรมหรือการทำงานนะครับ สัญลักษณ์ที่2นะครับก็คือสัญลักษณ์การรับและแสดงผลข้อมูลนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่าสัญลักษณ์ Data นะครับ ความหมายของสัญลักษณ์นี้ก็คือ แสดงการอ่านข้อมูลจากหน่วยเก็บข้อมูลสำรองนะครับ เข้าสู่หน่วยความจำหลักภายในเครื่อง หรือการแสดงผลลัพธ์จากการประมวลผลออกมานะครับ สัญลักษณ์ที่3นะครับก็คือสัญลักษณ์การรับข้อมูลนะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า manual input นะครับ สำหรับความหมายของสัญลักษณ์นี้นะครับก็คือใช้ในการรับข้อมูลหรือการป้อนข้อมูลเข้าโดยผู้ใช้ผ่านทางแป้นพิมพ์นะครับ ไปสัญลักษณ์ที่ 4 นะครับ ก็คือสัญลักษณ์การตัดสินใจนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า decision นะครับสำหรับความหมายของสัญลักษณ์นี้นะครับ ก็คือการตรวจสอบเงื่อนไข เพื่อตัดสินใจ โดยจะมีเส้นออกจากรูป เพื่อแสดงทิศทางการทำงานต่อไปนะครับ เงื่อนไขเป็นจริงหรือเป็นเท็จนั่นเองนะครับ ต่อไปสัญลักษณ์ที่ 5 นะครับ สัญลักษณ์นี้ก็คือสัญลักษณ์แสดงผลนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า document นะครับ ความหมายของสัญลักษณ์นี้นะครับ ก็คือใช้ในการแสดงข้อมูล หรือแสดงผลออกทางเครื่องพิมพ์นะครับ สัญลักษณ์ที่ 6 นะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์การแสดงผลเหมือนกันนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า display นะครับสำหรับความหมายของสัญลักษณ์นี้นะครับ ก็คือใช้ในการแสดงข้อมูลหรือแสดงผลทางหน้าจอนะครับ สัญลักษณ์ที่ 7 นะครับ ก็คือสัญลักษณ์การปฏิบัติงานครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่าสัญลักษณ์ process นะครับ ความหมายนะครับ ก็คือใช้แสดงคำสั่งในการประมวลผล หรือการกำหนดค่าข้อมูลให้กับตัวแปรนะครับ สัญลักษณ์ที่ 8 นะครับ ก็คือสัญลักษณ์การปฏิบัติงานนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า predefined process นะครับสำหรับความหมายของสัญลักษณ์นี้นะครับ ก็คือเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้แสดงคำสั่งในการประมวลผล หรือการกำหนดค่าข้อมูลให้กับตัวแปร ของส่วนการประมวลผลย่อยนะครับ หรือโปรแกรมย่อยนะครับ สัญลักษณ์ที่ 9 นะครับ ก็คือสัญลักษณ์จุดเชื่อมต่อนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า connector นะครับสำหรับความหมายของสัญลักษณ์นี้นะครับ ก็คือแสดงจุดเชื่อมต่อของผังงานภายใน หรือเป็นที่บรรจบของเส้นหลายเส้นที่มาจากหลายทาง เพื่อจะไปสู่การทำงานอย่างเดียวกันนะครับ สัญลักษณ์ที่ 10 นะครับ ก็คือสัญลักษณ์จุดเชื่อมต่อหน้ากระดาษนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า off page reference นะครับสำหรับความหมายของสัญลักษณ์นี้นะครับ ก็คือการขึ้นหน้าใหม่ในกรณีที่ผังงานมีความยาวเกินกว่าที่จะแสดงพอในหนึ่งหน้านะครับ และสัญลักษณ์ 1นะครับ ก็คือสัญลักษณ์ทิศทางนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่าสัญลักษณ์ flow line นะครับ ซึ่งมีความหมายก็คือแทนทิศทางลำดับขั้นตอนการดำเนินงานนะครับ ตามทิศทางของลูกศรนั่นเองนะครับ ก็สำหรับเนื้อหาของความหมายของสัญลักษณ์นะครับ ในการเขียนผังงานนะครับ ก็ คุณครูก็อยากให้นักเรียนนะครับ กลับไปทบทวนนะครับ ให้ เกิดความรู้ความจำความเข้าใจนะครับ และก็พวกเราเนี่ยจะได้จดจำได้อย่างแม่นยำนะครับ เวลานำไปใช้พวกเราก็จะสามารถที่จะจดจำความหมาย และก็ใช้ สัญลักษณ์ นะครับ ต่างๆนะครับ ได้ตรงกับความหมายนะครับของสัญลักษณ์นะครับ และก็สำหรับคลิปต่อไปนะครับ เราก็จะมาดูตัวอย่างนะครับ การเขียนผังงานในแต่ละแบบนะครับ อาจจะเป็นอย่างไรนั้นนักเรียนก็ติดตามในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ